มื้อนี้เรามาซื้อขี้มันพี่น้องเอ้ย เราสิมาซื้อขี้มันไปใส่นาพี่น้อง เบิ่งว่าเราสิใส่ได้หลายปานใดพี่น้อง เอาเดี๋ยวมาเบิ่งมาติดตามกันพี่น้อง ระยะทางแล่นมานี่ก็ไกลเติบพี่น้องเอ้ย สิแล่นไปไหวบ่ อ่า มาเบิ่งกันพี่น้อง ซื้อขี้มันมาซื้อยามขี้มันเปียกพี่น้องเอ้ย ตอนมันแห้งบ่มาซื้อ โอ้ย อ่ะ เอาไปใส่นาพี่น้อง เบิ่งสิเป็นจั่งใด นี่ล่ะพี่น้อง ซื้อปุ๋ยก็สิแพงโพดพี่น้อง มาเอา เอาปุ๋ยธรรมชาติไปซะก่อนพี่น้องเอ้ย คันใส่ปุ๋ยเคมีก็สิได้ปีต่อปีพี่น้อง เอา เอาอันนี้บัดห่ามันใช้ได้หลายได้โดนปี ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ขี้มันมันสิเป็นจั่งใดก็ได้ แนะนำมาแหน่พี่น้อง ปีแรกแล้วเนี่ยสิเอาไปลองใส่นาโคกลองเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด คันมันดีก็สิมาเอาไปใส่เรื่อยๆพี่น้อง เราตอนนี้เราก็ยังบ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เอา คอยติดตามกันเบิ่งพี่น้องว่าเราสิใส่ได้หลายปานใดพี่น้อง มันสิคือข้าวบ่ <laughs> ผมว่ามันสิหนักกว่าข้าวพู้นเดะพี่น้องเอ้ย อ่ะ มาติดตามไปนำกันพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย แล่นมานี่ประมาณ ไปกลับนี่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบโลพี่น้อง เบิ่งดู เราแล่นไปนี่มันสิเป็นจั่งใด <laughs> เที่ยวแรกพี่น้อง ครั้งแรก ครั้งแรกลองเบิ่ง บ่ลองบ่รู้ล่ะพี่น้อง เอ้า ทดสอบรถไปนำพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เบิ่งไปนำกัน มาลุ้นไปนำกันพี่น้อง คักขนาดพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย ใส่น้ำพี่น้อง พอได้ลดต้นทุนลงมาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยลืมดึงด่างพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้ เวียงดอกอยู่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ใครสนใจทักมาเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านหนองมะกุ้ม <laughs> แถวดงมะกุ้มดงเสียวโพนงามพี่น้องผู้ใดอยากได้ทักมาพี่น้อง ไป กับรถเฮาพี่น้อง เบิ่งดูมันสิบรรทุกได้หลายปานใด โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ตั้งโจโก้เลยพี่น้องบาทนี่ จังบ่ โอ้ย แหบเหยียดชิงนิ่งพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวคอยติดตามกันต่อนะพี่น้องเนาะไปเบิ่งตอนเขาเอาไปลงเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นยังไง ไปว่ากันอีกที่หนึ่งครับผม ไป อ่ะเบิ่งตักสุดท้ายกันพี่น้อง ว่าที่บรรทุกไปจักตันนี่พี่น้อง อ่ะ โอ้ เอามันลงแล้วเอา
จับปีนข้าง เราจับบ่ได้ข้างนะต้อง
เอาไปสิเอาลงเลยได้บัดนี้พี่น้องเอาคอยติดตามกันครับผม บ้านกอครับ เลี้ยงบาทเนี่ยงานเข่าเลย
บ่ลง ตัง เอ็ดอีหยัง ฮะ
พี่น้องงานเข้าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังใดนี่บัดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ดำยกล้อเลยพี่น้องเอ้ย ตายตายตายเฮ็ดจังใดละบัดนี้ โอ้ เสียวจังใดมาเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยเอารถปิกอัพอีกคันหนึ่งมาลากบ่
โอ้ก็บ่ลากดอกควัดออกมานี่
วัดคนเบิดหั่นน่ะ
ควัดออกมานี่มันก็ลงเลย
โอ้พี่น้องเอ้ย
ทกเอาไว้ใจ
คุณครับ
ทกกวด
โอ้งานเข่างานเข่าพี่น้องเฮ็ดจังใดนี่ โอ้ยเนาะตายตายตาย
กวดอันนี้ลงมานี่แล้วมันก็
เอา มาให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเสียจังใดเสียเอามันออกซะก่อนพี่น้องเอาค่อยว่ากันอีกที่หนึ่งครับผม เปิดง่ายบ่เนี่ยกดมัน ผู้เบียร์อยู่คาดว่านะ เสียรถมาลากแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ไหวบ่ไหว ใครยังเปิดขางได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเชิญมาลากลองเบิ่งกันพี่น้อง ติดตามกันพี่น้องอ่ะ ขวด มัดลงอีกก่อนพี่น้อง ฮะ เนาะ เขาถ่าเอารถมาลากพี่น้อง โอ้เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย เขาก็จะถ่าเอา รถไถมาดึงพี่น้อง ผู้ใดมีความรู้เรื่องนี้ก็ เม่นมาบอกเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มันที่เป็นไดดำมันสิเสียหายบ่พี่น้องเอ้ย ดำขึ้นติ๊กเลยพี่น้อง จักสิลงบ่ลงบ่เนี่ย ดำลองเบิ่งพี่น้อง เขาสิว่าจังได ดำบ่ลงไอ้ขี้เมื่อแบบดำบ่ลงนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มาตรฐาน ประสบการณ์ครั้งแรกของเฮาพี่น้อง <laughs> โอ้นี่ล่ะสิเอาลงนา นั่นเลยพี่น้อง สุดยอด อ่ะเดี๋ยวค่อยติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย งานเข้าพี่น้องเอ้ยโอ้ยพี่น้องมาเบิ่งซอยนี่เป็นจังไดนี่พี่น้องเอ้ยเฮาเชียร์จังไดนี่ เบิ่ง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  ดำแล้วฝากระโปรงบ่เปิดพี่น้องลืมเปิดฝาท้ายพี่น้องว่าคิดว่ามันสิเปิดเองมันบ่เปิดบัดนั้นพี่น้อง ก็ค่อยๆขึ้นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยขึ้นแล้ววันนี้มันขึ้นไกลไปนะพี่น้อง โอ้ย นี่เราประสบการณ์ครั้งแรกของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ที่มีรถอันนี้เฮาก็ต้องควรระมัดระวังไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะประสบการณ์ดีแต่คนบ่เป็นหยัง รถบ่ความบ่หยังก็เอาแล้วพี่น้องเอาจังซี่ก็ยังถือว่านั่นดอกดีบ่เป็นหยังดอกที่พี่น้อง เบิ่งซอยกันนะพี่น้องโอ้เทิงเมื่อยเทิงฮ้อนพี่น้อง เอาฝุ่นลงก็ฮ้อนพอแห้งพี่น้องเอ้ย ฮ้อนขนาดอัน ฝุ่นอันนี้พี่น้อง ปะโถปะโถปะโถ <laughs> วันนี้ก็จะได้มาตักขึ้นอีกแล้วพี่น้องตักขึ้นแล้วก็จะได้เอาลงไปใหญ่เทื่อละน้อยเทื่อละหน่อยพี่น้อง <laughs> ถอยไปเทื่อละอัน เทใส่ถนนไว้แล้วก็แล้วเด้เนาะพี่น้องเอ้ย บ่เทซะพี่น้องดันลงไปพุ่นซะ นี่เราเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอาค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าบอกแม่วัน เออ
อันนี้สัตว์
ฮาเดซัน
โอ้ย
พอก่อนพอพอก่อนดึงไว้ก่อน
ดึงไว้ก่อน เออ ดึงไปซะก่อน
ไปพูดไป
ลองปรับลงดูข้างหลัง ผมเนี้ยสะลงงานเพราะหนักโคตร
เออ มันหนัก
บ่บ่มันเงือกแล้วหันดากมันเอาไป
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ มันต้องดึงดึงด้ำลง
ดึงด้ามมันต้องดึงด้าม
ครับซะ
มันต้องสะนี่ลงมันหนัก
ไอ้มันบอกคือเข้าเลยเนาะ ถ้ามันไหลมันก็สิเป็นเติมมันก็ลงธรรมดา
เออ
มันบ่ไหล
มันแน่นเถอะนะ
เป่ามันอาจจะลง
เนี่ยจุดโตแล้วล่ะ ที่คุณยังไง ที่มัด เรามาแต่ใส่ บ้านแก้พูดอ่ะ
บ้านวังเยี่ยม
เขาขายกันเลย
เขาขายไปเลยตันละ
ตัน
ตันละตันจักบาทตันละสองร้อย ก็ไปแก่เลยเนาะ
มันพอซื้อได้
เป่าไม่เฮ็ดฟางกันบ่
เขามีรถวะ
อ่า
ไม่เอามาใส่
เป่าไม่เฮ็ดฟางกันนี่แหละ
เอามาใส่หัวใส่ส่วนก็ได้เอามาใส่
ตันละสองร้อย
มันบ่ไหล
พระเจ้าเก่านี่มีเฮ็ดฟาง
อืม
มันบ่ไหลเด้อมันไหล
ฟางฮะ
เออปลูกเฮ็ดฟางเอา
มันแน่น
เออ
มันแน่น
มันไหลยังบ่ได้เป็น
อันนี้เบิ่งเข้าบักทมมาได้เห็นออกมาลงงามแท้
เออ
เออ
ใส่เงือมาลงไปเอาขี้มันมาใส่ฮะ
เออนี่แหละเขาเจ้าเฮ็ดฟางกันที่มัน
อ่า มันบ่ไหลคือเข้า
ว่ามันบ่ไหลเด้ ก็เดี๋ยวรถตกคลองก็ได้ แต่ขับไปได้จะให้รถตกคลอง
เบียร์
เดี๋ยวมาใกล้กันเด้อ
เอาที่ที่
ยางเนาะ
เอาฝรั่งที่ราคาไหน
เรียกยางไหมแม่
แล้วล็อก แล้วล็อกให้เพิ่มก่อน
เรียกอยู่ยาง
เอาได้เลย มัดก็ได้ฝรั่งเขามัดอยู่ มัดใส่กันเลย มัดเชือก
เรียนตัดทิ้ง
ฮะ
ตายเรียนตัดทิ้ง ต้นทุเรียนตัดทิ้งหัว
มันตาย
ตาย นี่ไงว่าน้ำมันตาย
หากมันบ่ลง ได้เยอะนะเพื่อน คือสิรุดแล้วนะ
เอาไม่ไม่ เดี๋ยว ฝรั่งมามา
มันบ่ลงไปที่เขาว่าเด็ก
เดี๋ยวที่เอาเนี่ยไฟก็ได้ เอามันถอดสายยาง มันก็จะรู้ต่อละ
อันมองแต่ล่างมัดนะเป็นตะลุดอยู่มองนะ มองทางเทิงได้ไหม
แล้วมาดีระวังด้วยนะ ไม่ค่อยหรอก
เดี๋ยวได้ไปกินคนน้ำน้ำ
ไปกดดำนะมั้ง
เจ้าขึ้นรถดูกันละเดี๋ยวเบรกมานะ เกียร์นะไม่ต้องไปคัดหรอกแค่เกียร์มันลื่นรถไถ
ว่าว่าตกตกวะ
ค่อยๆค่อยๆพี่
เออฮะเด
พอพอกันพอพอปล่อยมันลงเองได้หรอ
ไปไปไป
เลื่อนเลื่อนไปเลยพัน
เอาเอาลงเลยเอาลงเลย
ค่อยๆพอเดี๋ยวมันคืบลงแฮง
บอสรุปดอกบอสรุปมัน
พอพอพอ
พอกันพอพอกัน ปล่อยมันลงเองครับ
ได้เลยบอลัง
เออมันกำลังลงปล่อยมันค่อยลงเดี๋ยวมันจะลงแห้งโทษ
เอาลงมาดิ
มันบ่ไหลเนาะ
มันบ่ไหลกันยังว่ามันแน่น ดี
มันบอกมันบอกคือเข้าเลย
มันเหนียว
เออ
มันเหนียวติดเลย
เพิ่งได้เอาออกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาตัวลงอย่าฟ้าอย่าฟ้า เอาเอานั้นลงรถก่อน โอ้มายืนโคตรเอาอยู่ปานนั้นเลย
เออ
ไม่ได้การเลย มายืนปานโคตรเอาอยู่ปานโคตรยืนโคตรเอาแล้ว
เออผู้ใดเบิ่งมันแน่น
เมื่อไหร่
มันบ่คือเข้าได้พัน
เออ
มันแน่นเข้าติ๊กติ๊กพู้นแหล้วอันนี้ฮะ <laughs> ยัง
เจ้าถึงแม่เบียร์
ตัดฝรั่งกับเพิ่งเอาลงเบิดก็ได้ เจ้าเอาสั่งเจ้าไปให้เนี่ย
เออไม่
เออเอาป้ายทะเบียน เลย กดในมีดนะพับกดในมีดลง อ๋อได้ละ
ได้แล้ว ลองดูหาก็ลองดู
ได้ละ
ได้แล้ว
อ่า
ได้ละ
เออ
ไป
เจ้าเจ้าเจ้า
เรียบร้อย
ขอบคุณหลายๆจักบาทจังมื้อแลงไปจ่ายเด้อ
เออแต่มันคือเข้ามันก็ไหลข้าง
เกียร์ลงรถวันนี้ ถ้าเขาจกมันเกียร์ลง
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาลงแล้วแล้วน้ำมันเบิดบาทนะพี่น้องเอ้ยน้ำมันเบิด ได้คอนเทนต์พี่น้อง
รถเสียหลังน้ำมันเบิด้
โอ ยได้เอารถ <laughs> ลุงพันธุ์มาดึงกับอาจารย์เอ็มพุ่นกับอาจารย์เอ็มมาซอยพี่น้องเอ้ย คันว่ามี
รถเสียหลังน้ำมันเบิดบาทนี่
คันว่ามีอาจารย์เอ็มกับลุงพันธุ์นี่ตายเลยนี่
เบิด
โอ้ย ตาย
พระ
ปลาเหี่ยวเลย
อืม โอ้ย
ขาดขึ้นแหละ
บ่แม่นอยู่นำหาหนอ
อ่ะเดี๋ยวเด้อพี่น้องค่อยว่ากันอีกที่หนึ่งนี่ละ
ขาดขึ้นแล้วงานนี่
ฮีโร่นะพี่น้อง อ่ะ ค่อยว่ากันอีกที่หนึ่งเด้อพี่น้องอ่ะค่อยติดตามกันครับผม